คนยอมรับว่าเป็นค่ายที่น่าเชื่อเชื่อถือแล้วก็แบบว่า สามารถสร้างผลงานออกมาให้แบบสร้าง new generation สร้างนักแสดงเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
ถ้าทำได้แบบนั้นแล้วเป็นค่ายที่ทุกคนอยากอยู่ค่ายที่ทุกคนอยากร่วมงานด้วยอันนั้นคือแบบติ๊กถูกค่ะ
อืม
อืม
อ่ะพี่เต๋อ
อ่ะแล้วเต๋อล่ะคะ
ผมคือผมรู้สึกว่า จริงๆตั้งแต่เด็กแล้วผมอยากจะพอเรียนฟิล์มเนี่ยผมอยากจะมีงานสักชิ้นหนึ่งที่ที่ทุกคนเห็นแล้วทุกคนจำได้แล้วทุกคนแบบเหมือนแบบชอบมัน
อืม
แล้วก็พอเรามาทำค่ายผมก็ยังความฝันนั้นผมก็รวมกันเลยเป็นอันเดียวกันก็คือว่าค่ายเนี้ยผมอยากจะผลิตงานแบบอย่างน้อยหนึ่งชิ้นที่แบบเหมือนทุกคนเห็นแล้วทุกคนแบบชื่นชอบทุกคนแบบหลงรักแล้วมันก็สามารถไปได้ไกลทำให้เด็กๆแบบว่าเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็ เราก็จะมีความสุขแล้วผมก็รู้สึกว่าเออเราก็มีความสุขผ่านผลงาน
อืม
อืม
เดี๋ยวตอนนี้โปรเจกต์ไออันแรกเนี่ยเริ่มไปถึงไหนแล้วอะคะ
ครับ แคเบลตอนนี้ก็คือบทใกล้เสร็จแล้ว
อ่า
อืม
แต่ว่าก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะเริ่มถ่ายคือแต่ว่าบทจะเสร็จก่อนแน่นอน
ได้ชมได้ชม
ตอนนี้คือนักแสดง cast นี่คือคัดได้หมดทุกคนแล้ว
ค่ะกำลัง
ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ได้ค่ะก็บางท่านก็มาในงานด้วยแล้วก็ได้เห็นภายในปีนี้ค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างเครียดกดดันยังไงบ้างกับชิ้นแรก
ครับ โอ้
คือพอมัน green light ทุกอย่างมันเร็ว
เออ เออ
ครับ
มากเลยค่ะ
เออ
ครับ
ใช่ตอนแรกเราก็แบบอ้าว
เออเออ
เฉยๆไปก่อนสักแป๊บนึง green light แล้วปึ้ง
เออเออ เออ
โอเค
ครับ
พี่
เหมือนแบบ
โยนให้เขาเลยเหรอ
เหมือนแบบ roller coaster มากครับ
จริงค่ะ
ตอนแรกก็โอเคจะทำแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วโอเคแล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆสักพักก็ไฟเขียวนะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอะไรเงี้ยครับมันก็แบบ
ค่อยๆค่อยๆรอให้แบบ เหมือนรอให้ผู้ใหญ่
ครับ
ผู้ใหญ่ approve ว่าแบบว่าโอเคมีที่ on แล้วมีลูกค้ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะแบบเราก็รอรอ step นั้นพอแบบว่าพอมันตู้มเข้ามาทีเดียวก็คืออ่ะ ไฟลนแล้วตอนนี้
หลายคนอาจ
ที่ on ที่ว่านี้คือที่ไหนอะได้ได้ที่ไหนเลย
ก่อนมาเปล่า
แรงมาก หาอยู่หาอยู่
ไม่มี
ไม่มีเหรอไม่มี
เออ เออเออยกเลยยกเลย่
นี
ถูกตั้งถูกตั้ง
ได้ที่แล้วครับ
เออ
ได้ที่แล้วครับ
เออ
อ่ะความที่เป็นใหม่ด้วยแล้วเป็นเต๋ออีกต่างหากที่เต๋อ
เออ
ต้องพูดถึงที่ on ด้วยไหมคะ
เอ้ย
อ้าวเอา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 
สักนิดนึงก็ได้ค่ะ
เข้าไปพูดเลยว่าขอเลทแม่อยู่อ่ะ
เออ กดดันนะ
ไม่แล้ว แล้วใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปพูดเลยนะ
หนูใส่
เออ
เออใช่ใส่ชุดแม่อยู่ลากไอชุดสีน้ำเงินเข้าไปเลยที่
ใส่ชุดแม่หยัวเดินเข้าไปเดิน
เออ
ช่องแล้วบอกว่าขอเลทแม่อยู่อ่ะ
เออ
ซึ่งไม่ตอบว่า
เขาบอกว่าไม่มี เขาบอกไม่มีเพราะทุกคนต้องเท่าเทียมมันก็เลยโอเคเข้าใจค่ะแล้วก็แต่ก็ผู้ใหญ่ก็ใจดีและเมตตามากค่ะก็ได้ทั้งตัวของทางช่องเองแล้วก็ได้ตัวแอปพลิเคชันของวันดีด้วยค่ะ
ครับ
พอมาเป็นซีรีส์แรก Girl Love หลายคนแบบอุ๊ยทำไมถึงแบบจับ Girl Love ขึ้นมา
ใหม่อยากเล่นเองไม่มีใครจ้างใหม่พอไม่มีใครจ้างใหม่ใหม่ก็จะทำบทมาให้ตัวเองเล่น
อ่ะ เออเออเออ
แล้วพอคิดว่าอุ๊ยจะเล่นแล้วอ้าวแล้วคนนี้อ่ะ
อ่า
มันก็ไปไม่สุดก็เลยเราให้โอกาสเด็ก generation ใหม่ดีกว่าให้แบบเด็ก
อ่า
gen ใหม่ได้เล่นแล้วก็อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องๆค่ะเพราะว่าถ้าเป็นใหม่เองเงี้ยทุกคนก็จะจิ้นไหมล่ะ
อืม ก็จิ้นแต่ก็จิ้นแบบไม่สุดก็เหมือนมี
จิ้นไม่สุด
มีผมมายืนจ้องอยู่ ก็คงแบบ
มีคนคุมกำเนิด
ไม่ได้
เออ
ใช่ ใช่มีมีคนคุมกำเนิดใช่ใช่แต่ว่าที่จริงใจอยากเล่นเองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นความรักรูปแบบไหนอย่างเงี้ยใหม่ก็เล่นกับหญิงกับชายก็ยังเล่นได้เลยไม่ว่าจะเป็นเพศไหนใหม่เล่นได้อยู่แล้วแต่ว่าก็ยังไม่มี
ครับ
ผู้ที่มาจ้างใหม่ให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะ
อืม
ทำเองซะ
เราให้โอกาสเราให้โอกาสเด็กเลยค่ะเราให้โอกาสเด็กดีกว่า
แต่เขาชอบอยู่แล้ว
เห็นว่าน้องที่นำมาแสดงค่ะก็ต้องหมายถึงว่าคัดคู่กว่าจะแบบกว่าจะลงตัวก็คือใช้เวลานานเหมือนกันถูกไหม
แคสมา
อยู่นานมากครับ นานอยู่ครับ
ใหม่นอนร้องไห้อ่ะ
เครียดเลยเออ เพราะ
ใหม่ร้องไห้แล้วก็เล็บทุกกรุ๊ปที่มีแล้วบอกพี่เต๋อว่าไม่ทำแล้ว
ครับ
อ๋อ
เขาจะเขาจะไม่ทำบอกไม่ทำไม่ทำเลยหลายรอบมาก
เออเออ
เพราะมันไม่ได้อย่างที่ตั้งตั้งใจ
มันเครียดค่ะ
เขามันคือจริงๆมันมันเครียดครับเพราะว่ามันหลายอย่างมันเราควบคุมไม่ได้คือสิ่งที่เราทำได้บางทีเราเราหาคนได้เราเขียนบทเราทำอะไรได้แต่ว่าอย่างเคมี
อืม อืม
หรือแบบว่าความตั้งใจหรือว่าแบบเหมือน skill อะไรทุกๆอย่างของเด็กๆที่จะมาเล่นเนี่ยครับมันบางอย่างเราควบคุมไม่ได้ครับแล้วก็เราก็ต้องต้องพยายามผลักดันไปพอจนถึงจุดหนึ่งก็เหนื่อย
อืม
เหนื่อยก็ต้องถอยกลับมาพักก่อนแป๊บนึงแล้วค่อยค่อยกลับไปเริ่มใหม่
กลับมาพัก แต่สิ่งที่ควบคุมได้แน่นอนคือจิตใจของเราเอง
เออ
อ้าวมันจบสวยนะเนี่ย
เออตอนนั้นพี่เต๋อให้กำลังใจยังไงตอนที่นี่ใหม่บอกว่าไม่
จะไม่ทำแล้ว
พอ
เอาละ
จะไม่ทำ
จะไม่ทำ
ไม่เอาไม่
แล้ว
แล้วโปรเจกต์มีกลุ่ม
ทำละไม่ทำละอย่างเงี้ยให้กำลังใจยังไง
ก็ก็ให้เวลาเขาครับแล้วก็ค่อยๆคุยเพราะเพราะว่าจริงๆไม่ทำไม่ทำมันเป็นแค่แบบเหมือนแบบเป็นวิธีการระบายของเขาแหละแต่ว่าใจจริงๆเขาก็ยังทำ
อืม อย่า
เอา
แหละแต่ว่า
ทำ
ใจจริงๆใหม่ก็ใหม่ก็เนี่ยแหละแต่ใหม่ก็จะเป็น
ใช่ครับ
feel เหมือนงองแงนิดนึงกับ
ครับ
เออเออ
กับพี่เต๋อแค่นั้นค่ะแต่ว่าถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือ
เออ
ไม่ไม่ท้ออยู่แล้ว
อืม
จนกว่าที่จะเห็นเด็กตัวเองประสบความสำเร็จ
แล้วคนที่เราตามหาที่ cast มาได้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นไง
มาแล้วมาแล้ว
โดนใจถูกใจไหม
อามาละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่ว่าไม่อยากจะ spoil เด็กก็คือยังไงแล้วตัวน้องๆทุกคนก็ยังมีอะไรที่ต้องพัฒนาค่ะ
อืม
อืม
อย่าว่าแต่น้องนะแค่ตัวใหม่เองใหม่มีอะไรที่พัฒนาเลยดังนั้นความเด็กอะต่อให้ได้รับรับโปรเจกต์นี้แล้วก็ยังอยากให้น้องพัฒนาในทุกๆด้าน
ครับ อืม
ภาษา entertain ดูแล
ครับ
เอ่อ acting ร้องเพลงเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ควรจะแบบถ้ามาทางนี้แล้วก็อยากให้น้องๆตั้งใจจริงๆในทุกๆอย่างไม่เหมือนรุ่นพี่สมัยพี่เป็นดาราอุ้ย
ต้องเรียนรู้เอง
วะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าสมัยพี่เข้าวงการพี่พี่ไม่ต้อง
เดบิวต์เดบิวต์
สมัยพี่เดบิวต์อาจจะไม่ต้องร้องไม่ต้องเต้น
เออ เออ
แต่สมัยเนี้ยเด็กอะต้องต้อง
ต้องครบเครื่องเนาะ
ต้องครบเครื่อง
ทำให้ได้หมดทุกอย่าง
ต้องให้ได้หมดครับ
อืม
สมัยพี่ต้องร้องต้องเต้นไหมคะเมื่อยี่สิบปีที่แล้ว
เต๋อได้หมดนะเต๋อ
แต่จริงๆได้หมดนี่เดี๋ยวเขาจะ
เออ
ผมได้หมด
เต้นให้ดูเลยนะเนี่ยตอนนี้
ผมได้หมดส่วนใหญ่เขาจะบอกผมหยุดเอง ผมก็ทำไปแล้วเขาคนอื่นจะบอกให้หยุด
ตัวผมมาได้
อ๋อ
เอออันนี้ดีอัน
หมดแต่คนอื่น
ใช่ใช่
นี้ดี
เลย
ครับ
ก็คือพี่ก็ทำได้หมด
ทำได้หมดแต่ว่าคนจะบอกให้หยุด
อ่ะ
อืม
เรื่องแรกมันแนวไงโรแมนติกอันเน้นเน้นอะไรเป็น
ครับ
ลึกลับหรือเป็น
หลัก
จริงๆเป็น
ลึกลับ
มันเรื่อง
เป็นรักครับเป็นเป็นโรแมนติกเป็นหลักครับแล้วก็มันก็จะมีความ
ดราม่า
comedy มีความ action ด้วยแต่ว่าแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยคือมันจะมีความพล็อตเรื่องเนี่ยมันจะมีความแบบเหมือนแบบ dark dark นิดนึงผสมความ
ดักดาร์ก
dark นิดนึงเพราะเป็นเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นในเรือนจำ
อือหือ
มันมี
หยิบเรื่องแรกที่จะทำเขาทำเรื่องที่รู้สึกว่าดู
ครับ
เรื่องยากเลยนะ
ไกลตัวมาก
แล้วก็ดูยากมันมีรื่องรายละเอียดความละเอียดอ่อนหลายอย่าง
อืม ครับ
ใช่อยากบอกแฟนคลับว่าใน
อืม
pilot อะค่ะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อีกเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อยู่ใน
ครับ
ตัวซีรีส์จริงๆ
อืม
คือมันมันจะไม่ได้ดูเครียดมากขนาดนั้นครับคือจริงๆมันจะมีความดูแบบเหมือนแบบเราก็สามารถดูลุ้นๆไปได้เรื่อยๆแต่ว่าความกดดันความแบบเป็นดราม่าอะไรก็ยังมีอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยค่ะ
กลัว feedback ไหมเรื่องแบบเผื่อมันมีดราม่าพอเราหยิบจับอะไรข้างในขึ้นมาเล่นมันอาจจะมีเรื่องละเอียดอ่อนที่ห้ามที่แตะไม่ได้อะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม คือถ้าถ้าหลายอย่างถ้ามันเกิดขึ้นโดยที่สมมติเราควบคุมไม่ได้นะก็ก็ไม่เป็นไรครับแต่ว่าทางเราเราก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราสร้างมันจะเป็นเหมือนแบบเรือนจำหญิงในจินตนาการในแบบของทีมเขียนบทแล้วก็ในแบบที่เราอยากให้มันเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากฎระเบียบต่างๆข้อบังคับต่างๆอะไรก็จะอยู่ในนั้นก็เป็นทุกอย่างเป็นเหตุการณ์สมมุติครับแต่ว่าก็ก็จะมีความสนุกสนาน
ก็ เหมือนเราสร้างโลกของเราขึ้นมาใหม่เลยอะค่ะก็คือใน ในคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้เป็นคุกแบบที่บ้านเรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเอามาเปรียบกันไม่ได้อย่างเช่นชุดคอสตูมเสื้อสีผมอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อืม
มันจะมีความ
คุกนี้อนุญาตให้ทำสีผมนะคะแล้วก็
นี่
เป็นในจินตนาการนิดนึงครับ
แล้วก็ได้ได้
ใช่ครับ
ติดแกรมนิดนึง
ครับ
ทีนี้เป็นแฟนกันทำงานด้วยกันทะเลาะกันบ้างไหม
อืม
ส่วนใหญ่ไม่น่าจะ
เชื่อไหม ไม่ถามต้องเชื่อหนูนะ
เออ
เชื่อ
เชื่อ
เออ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เชื่อเขาหน่อยเชื่อเขาหน่อย
เออ
เชื่อเชื่อเชื่อ
อ่าเล่าเล่าเล่า
หนูถามพี่เต๋อเมื่อคืนว่าอู้วันนี้ต้องโดนถามแน่เลยว่าทำงานทะเลาะกันไหม
เออ
อืม
นี่ไม่รู้เลย
เออ ซึ่ง
แล้วตอบว่า
ไม่ทะเลาะเลย
ไม่ไม่ไม่ทะเลาะกันครับแต่ก็จะเป็นการแบบ ถ้าเถียงกันนะบ่อย
เถียงเถียง
เถียงเถียงกันนะเยอะ
อันนี้ไม่เรียกทะเลาะ
มันมีเส้นบางๆนะเถียงกันทะเลาะเนี่ย
อ่ะไม่ไม่ไม่แต่ความเถียงมันไม่ไปไม่ถึงจุดทะเลาะ
อ่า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 ใครยอม
คือถ้าเถียงแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วอันนั้นคือไปจุดทะเลาะถ้าเถียงว่าอ่ะเดี๋ยวลองคิดดูลองคิดดูอ่ะนี่ได้
เออเออ อ่าเออ
นี่ยังแบบ น้ำยังแบบไหลนิ่งๆ
เออเออเออ
คือหนูจะบอกสิ่งที่หนูต้องการเลย
สบาย
อ่า
แล้วพอพี่พี่เต๋อแย้งมาใช่ไหมคะ ใหม่ก็จะบอกว่าแต่ใหม่ชอบแบบนี้แต่ถ้าเขายังมีแย้งมาอีกครั้งที่สองปุ๊บ
เออ
ใหม่ปล่อยให้เขาเลย
เออ
ปล่อยให้เขาออกไปไกลๆเลย ออกไปเลยปล่อยเลย
เอาส่วนใหญ่
ไม่ใช่
แต่ถ้าส่วนใหญ่ใหม่เป็นคนยอมเหรอ
คือใช่ค่ะคือพี่เต๋อเนี่ยถ้าเขาครั้งเดียวปกติเขาจะรู้เรื่อง
อ่าอ่า
แต่ถ้าเขามีครั้งที่สองครั้งที่สามอะแปลว่าอันนี้เขาอยากได้จริงๆ
อ่ามี
เราก็รู้ใจ
มันเข้าใ
ละมีละ
กัน
เอ
จ
เขาเรียกว่าตามใจแฟนด้วยเปล่า
อเออ
มันก็เข้าใจ
เขารู้ใจครับ
อ่า
ที่มีโนโต
ทำไม
คิมิโนโตะ
ทำไม
นานแล้วเหมือนกันนะ คิมิโนโตะนานแล้วนะ
เออมีเด็กๆเด็กๆเออ
ครับมีเด็กๆ
ปีหน้าก็ต้องทำให้ดีกว่านี้
อ่า กดดันแล้วนะกดดันแล้วนะ
ก็ถ้าแต่งกลไปแล้ว
แต่งเพลงไปแล้ว
แต่งเพลงแล้วมันเหลือแต่งเดียวแล้วแหละ
หนังสั้น
ยัง
หลายคน
หลายคน
หลายคนเขาไปถามเลยว่าแต่งก่อนแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน
พี่ เออหลายคนก็ไปแซวอยู่นะแต่งก่อนแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงาน
แต่งตัวไปรับไปทานข้าว
อ่า
เออ
ท็อปท็อป
เออ
ไดเอท
โอ้ยโอ้ยเหรอ
ไดเอทไม่กินข้าว
ก็เหลืออยู่ไม่กี่แต่ง
ไอ้เราพูดอย่างนี้มาคนคิดแล้วนะรอแล้วนะ
คนคิดแล้วนะว่าแบบเนี่ยแบบ
ผมพูดลอยๆ
เอ้ยเตยอย่าคุกเข่าเตยคุกเข ข่าวตัวเองพูดข่าว
ครับโอ้ยยัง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 
ไม่คิดก่อนทุกคนดิตอนเนี้ย
ครับ
เอาจริงมันใกล้หรือยัง
เอ้ย
ครับ
เต๋อเพราะว่าทุกอย่างมันก็เหมือนกับว่าลงตัวหลายๆอย่าง
ลงตัว
ครับ
มากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
สักทีเถอะ
ก็จริงๆก็เป็นเป็นสิ่ง
เห็นไหมไม่บอกเนาะ
เป็นสิ่งที่คุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็ก็คุย
อาจจะยังไม่ถึงวัย
คุยคุยกันมาบ่อยครับแต่ว่าพอดีเอาจริงๆคือพอเราไม่ถึงวัยอะไรวัย
ไม่ถึงวัย
ยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวัย
ไม่ถึงวัยใหม่หรือว่าวัยพี่เต๋อ
ยังไม่ถึงวัยยังเด็กกันอยู่
เรายังเด็กกันอยู่คือจริงพอเรามาทำค่ายอ่ะพอเริ่มทำค่ายเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็แบบ โหมันดึงดึงพลังงานของเราไปเนอะ
เอาเป็นว่า
คืออยากอยากจะเห็นค่ายมันสวยงามก่อน
ใช่เอาเป็นว่าถ้าเด็กเราดังเมื่อไหร่ค่อยแต่งงาน
ครับ
ก็ปีนี้แหละงั้นก็ปีนี้แหละ
แฟนคลับน้องๆนะคะแฟนคลับน้องๆดูฝากดูแลเด็กๆในค่ายด้วยนะคะ
ครับ
เออ
ถ้าเด็กในค่ายประสบความสำเร็จเมื่อไหร่พวกพี่จะประสบความสำเร็จในความรักของพี่เหมือนกัน
ครับ ถ้าวันเนี้ยเด็กดังขึ้นมาสักคนสองคนนะ
แต่งเลย
อ่ะพรุ่งนี้เลย
เออ พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
อันนี้เดิมพันเลยเหรอ
พูดแล้วนะ
เดิมพันเลยเหรอเดิมพันกับความดังของเด็กเลยเหรอ
หลายคนสงสัยดอกไม้กี่ดอกคะกุหลาบนั่นน่ะ
ครับ หนึ่งหนึ่งพันดอกครับ
พันดอก
นี่ทายไว้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
คนให้
ครับผม
คนให้หนึ่งพันแต่
มีความหมายยังไงบ้าง
ครับ
คนเก็บอะค่ะคือหนู
ครับ
เวลาเก็บอะมันมันต้องนั่งเก็บพันดอกไง
ต้องต้องแยกออกมาเพื่อแบบครับ
ใส่จัดการอะไร
ดอกเป็นแจกันครับ
ที่ที่ให้หนึ่งพันดอกมีความหมายอะไรไหมพิเศษอะไรไหม
มีด้วยหรอ
ก็
พันไง
เอ้ย
ขอบคุณมากครับ
พี่ก็ฉันแต่งตอนเด็กเหมือนกันเด็กเหมือนกัน
เพราะเหรอครับใช่เป็นเรื่องความผูกพันด้วย อยู่ด้วยกันมาหกเจ็ดปี
โอ้ย ลึกซึ้งอ่ะ
ครับ
ขนลุกเลยอ่ะ
เพิ่งเขาเพิ่งพูดเมื่อกี้ครับ ใช่ผมแค่เอาคำพูดของพี่ฟิกมาเองครับ ฮะ
เออมันมีมันมีท่อนสุดท้ายบอกว่าอะไรนะลุงจะดูดูแลคุ้มครองหนู
ครับใช่
ปกป้องอะไรประมาณนั้น
เอง
ครับ
นะ
พี่ยังจำได้มากกว่าพี่
ใช่ <laughs> ไม่อันนี้จำได้จำได้จะขอเป็นคนเอ่อคุ้มครองหนูเองอะไรปกป้องหนูเองประมาณ
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะมันดูน่ากราบไหว้
มัน
ตัวคุณอ่ะ
อ่ะ
ไม่เพราะว่า
เออ
เปลี่ยนมูดเร็วมากอ่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วเขาเขาเป็นคนที่แบบเหมือนน่ารักมากครับแล้วก็จิตใจดีมากแล้วอยู่ด้วยแล้วเขาแบบอยากให้คนมีความสุขอะแต่ว่าเหมือนเขาก็เขาก็เจอกับปัญหาเยอะไงในชีวิตเขาอะครับแล้วเขาก็
อ่า อ่า
ผมรู้สึกว่าการที่มีคนดูแลหรือมีคนปกป้องอะมันมันเป็นสิ่งที่เขาอยากได้เป็นสิ่งที่ถ้ามีแล้วเขาจะสบายใจขึ้นเลยเพราะเขาเขาเองก็เหนื่อยเยอะ
แต่ดู ดูเหมือน ดูเหมือนพี่เต๋อจะจะย้ำว่าประมาณแบบพี่จะอยู่เคียงข้างตลอดทุกครั้งอะไรประมาณเนี้ยเออ
ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตแฮชแท็กอ่ะขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตใช่ป่ะ
เหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ผมอยู่เคียงข้างอยู่แล้วดูติดกันซะขนาดนี้ดูดิครับ
เออ เออเออเออ
คล้องกันไม่ปล่อยเลย
เอออ่ะ อ่านประโยคนั้นแล้วเป็นไงคะใหม่ประโยคสุดท้ายน่ะเออ เขาจะดูแลเคียง
เขาเขาอาจจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำผมว่าเผลอๆ
ก็ดี
เพราะเขาซึ้งอ่ะ
หนูจำไม่ได้ หนูจำไม่ได้อ่ะพี่
แต่ตอนอ่านแล้วเขาก็แบบซึ้ง
เออ
ก็ดีนะคะ
อืม
เห็นเมื่อกี้ ที่ขอขออนุญาตนิดนึงเนาะก่อนหน้านี้ใหม่ก็แบบเจอเรื่องแบบอะไรมาอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยเราให้กำลังใจยังไงบ้างเป็นห่วงเขา
ครับ ก็ให้กำลังใจอยู่ครับคือเหมือนก็ เป็นที่ระบายเป็นที่ปรึกษาคุยกันอยู่แล้วทุกเรื่องครับไม่ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นเรื่องแบบว่า เรื่องดราม่าเรื่องแบบเรื่องที่ทำให้เจ็บช้ำต่อให้เป็นเรื่องต้อง
เรื่องดีเรื่องอะไรก็รับรู้กันหมด
เรื่องดี เรื่องตัดสินใจคือเราคุยกันทุกเรื่องอยู่แล้ว
ใช่อย่างเรื่องที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะที่ที่เป็นข่าวพี่เต๋อเขารับรู้มาตั้งแต่แรกแล้วค่ะแบบตั้งแต่คบกันแรกๆก็คือใหม่ก็
ค่ะ
ครับ
คือเวลาเราคบใครเราก็ บริสุทธิ์ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เล่าให้ฟังทุกอย่างเขาก็รู้มาตั้งแต่แรก
เหมือนเราแชร์แชร์ชีวิตกันอยู่แล้ว
share
แชร์
ไม่อุ่นใจไหมมีเต๋อในชีวิต
นี่ดูสิครับ
เอ้ย
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งครับ
ขาดแหวนขาดแหวน
ค่ะแต่แหวนนะเนี่ย
ใช่ขาดแต่แหวน
การกระทำมันสำคัญเนาะ
อุ้ยอะไรแหวนอะกี่กะลัดดีคะ
อ่า
ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้เขา อยู่เรื่อยๆอยู่
เปลี่ยนเรื่องอ่ะ
เปลี่ยนเร็ววะ
ช็อต feel ช็อต feel ผู้หญิงเลยนะ
เขาเก็บมือเลยอ่ะไม่ให้จับแล้วอ่ะ ไม่จับแล้ว
ทำไมล่ะ
โอ้ย
อุ่นใจไหมครับอุ่น
เรา เราอุ่นใจไหมมีเต๋อ
จ๋า
อุ่นใจเนาะ
ก็ดีค่ะ
อืม
ก็ดีมีลุงอยู่เคียงข้าง
ทุกอย่างโอเคขึ้นแล้วใช่ไหมใหม่
โอเคแล้วค่ะ
เรื่องที่ผ่านมาทุกอย่างสถานการณ์มันดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ก็ดีค่ะ
อืมดีขึ้นครับดีขึ้น
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ
ได้ครับ